เรื่องผีผี เรื่อง อสรพิษดำ ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ ยี่สิบหก ตอน ย้อนอดีตนางงูผี ในช่วงจังหวะที่ชายหนุ่มกำลังประหลาดใจอยู่นั่นเอง ปีศาจงูที่ชื่อขวัญได้เปลี่ยนท่อนล่างเป็นงูไปแล้ว ส่วนข้างบนเหนือเอวขึ้นไป ยังคงสภาพเป็นคน ทว่ามีเกล็ดขึ้นตามตัว จะมีแต่เพียงใบหน้าที่กึ่งงูกึ่งคน ดวงตาเล็กเรียวของมัน ทอประกายความแค้นออกมา ริมฝีปากกว้างอ้าเสยะ ขยับลิ้นยาวลงมาสองแฉกแล้วยืดยื่นไปมา ผมที่ยาวเป็นกระเซิง ฟูกระจายจนน่ากลัว มันเลื้อยเข้ามาหา โดยใช้มือทั้งสองข้าง ค้ำยันพื้นเอาไว้ เพื่อช่วยพยุงลำตัว มันเลื้อยคลานอย่างรวดเร็ว ดักหน้าและอ้อมไปข้างหลัง อรัญธรรมมองด้วยความหวาดผวา เมื่อรู้ว่าไม่อาจพ้นคมพิษจากงูผีและบริวารของมันได้ ทิศธรรม เจ้าหนีไม่พ้นหรอกนะถึงจะมีของดีติดตัวอยู่แล้วก็ตาม แต่อย่าหมายว่า จะรอดพ้นจากถ้ำงูของข้าไปได้ เตรียมตัวรับความตายได้แล้ว ไอ้ผู้ชายเลว นางงูผีพุ่งหน้าอันน่าเกลียดเข้าใส่ อรัญธรรมผงะแล้วถอยหนี เขาเบี่ยงตัวหลบโดยเร็ว นางงูผีพลาดเป้าไป อย่างเฉียดฉิว แต่ส่วนหางของมันเลื้อยผ่านพาดขึ้นมาบนขาของชายหนุ่ม ความสากแข็งของเกล็ดบาดลึกเข้าไปในเนื้อ อรัญธรรมสะดุ้งแล้วร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด เป็นเวลาเดียวกันที่งูผีกรีดเสียงร้องอย่างโหยหวน ตวัดหางห่างออกมาอย่างรวดเร็ว โอ๊ย ช่วยด้วย ปวดแสบปวดร้อนเหลือเกิน แก ไอ้ทิศธรรม เจ้าทำให้ข้าเจ็บ ส่วนหางอันน่าเกลียดได้กลับเปลี่ยนมาอยู่ในสภาพคนปกติ ร่างเล็กบางซีดเซียว นอนกลิ้งหงิกงอคุกฝุ่นอยู่บนพื้นถ้ำไปมา โดยใช้มือปัดลูบลงไปที่แข้ง เพื่อให้คลายจากความเจ็บปวด ในตัวเรามีอะไรนะ ทำไมนางงูผีมันถึงเจ็บปวดขนาดนั้น ชายหนุ่มพยายามลูบคลำตามเนื้อตัวของตัวเองไปมา ไล่ตั้งแต่ข้างล่าง ขึ้นมาตามเอว แล้วก็แขนทั้งสองข้างเรื่อยจนกระทั่งถึงบริเวณลำคอ ปลายนิ้วแตะสัมผัสกับตะกรุดเขี้ยวพังพรที่พระรูปหนึ่งเคยให้เอาไว้ สิ่งนี้ก็ได้ที่ทำให้นางงูผีได้รับความเจ็บปวดและหวาดกลัวที่จะเข้าใกล้ สองมือของเขาประคองจับตะกรุดเขี้ยวพังพรแล้วพนมขึ้น เขาตั้งจิตอธิษฐานขอให้รอดพ้นจากถ้ำงูแห่งนี้ ถ้าหากว่าเรายังมีบุญอยู่แล้วก็ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยผมให้ออกไปจากถ้ำแห่งนี้ด้วยเถิดครับ ช่วยด้วย ผมกลัวเหลือเกิน ชายหนุ่มนั่งสมาธิแล้วหลับตานิ่ง โดยมีดวงตาโชนแสง จ้องมองอย่างประสงค์ร้าย เมื่อความเจ็บปวดคลายลง ร่างบางหยัดกายขึ้นมา ทว่ากลับทรุดลงไปนอนหมอบเช่นเดิม น้ำตาแห่งความอาฆาตไหลอาบแก้มเป็นทางยาว ไม่น่าเชื่อว่าคนเลวอย่างเจ้าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครอง เสียงกราดเกรี้ยวปลุกให้ชายหนุ่มสะดุ้ง เขาลืมตาขึ้น เห็นหญิงผู้ชั่วร้ายพยายามลุกขึ้นนั่งด้วยความยากลำบาก จากใบหน้าอันบิดเบี้ยว เขารู้ว่ามันกำลังได้รับความเจ็บปวดไม่น้อย ถ้าเป็นคนปกติธรรมดา เขาคงเข้าไปช่วยด้วยความสงสาร แต่นี่นางเป็นปีศาจงู จ้องจะทำร้ายตลอดเวลา สิ่งที่ทำได้เวลานั้น แค่เพียงมองด้วยความหวาดผวา แต่ก็ไม่วายจะสอบถามเอาความจริง เกี่ยวกับความอาฆาตมาตร้ายที่นางมีต่อเขา ทั้งที่รู้ว่าไม่เคยทำอะไรให้คุณเคือง ผมถามจริงๆเถอะครับ ผมทำอะไรให้คุณถึงได้ตามจองเวรกันถึงขนาดนี้ <laughs> ทิศธรรม จำเรื่องในอดีตไม่ได้เลยหรือ ข้านึกถึงทีไร มันเจ็บเข้าไปในอก เจ้าทำให้ข้าต้องอยู่อย่างทรมาน มาถึงร้อยกว่าปี ข้าอยู่เพื่อแก้แค้น ผู้ชายตบัดสัตว์ คุณพูดอะไร ผม ผม หยุดได้แล้วทิศธรรม ในเมื่ออยากรู้ก่อนที่ตัวเจ้าจะตาย ได้ ข้าจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้ ว่าเพราะอะไร ข้าถึงต้องการชีวิตเจ้านัก ฟังให้ดีนะ ทิศธรรม และแล้ว อดีตที่สร้างความอาฆาตแค้น ให้แก่นางงูผี ก็ได้ถูกถ่ายทอดขึ้นมา ให้อรัญธรรมได้รับฟังจนจบสิ้น เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว ทิศธรรม ชายหนุ่มรูปหล่อ วัย ยี่สิบห้า ปี ร่างกายเต็มไปด้วยมัดกล้าม สมชายชาตรี เขากำลังใช้จอบขุดดินเพื่อยกร่องให้เป็นแปลงผัก โดยเขาเพาะกล้าเอาไว้ที่ริมคลอง ใกล้ๆกันก็มีร่างอรชรของหญิงสาวที่ชื่อขวัญ นางเป็นคนรัก ซึ่งนั่งให้กำลังใจอยู่ใต้ร่มต้นมะพร้าว สายตาหวานของหญิงสาวมองทิศธรรมด้วยความรัก ขวัญไม่ใช่ผู้หญิงที่จัดว่าสวย แต่ก็ไม่ขี้เหร่ เธอได้เปรียบผู้หญิงคนอื่นตรงที่ผิวขาวจนเกือบซีด พี่ธรรมพักกินน้ำก่อนเถอะจ้ะ ฉันรินให้นะ เสียงหวานๆจากคนรักดังขึ้น ทิศธรรมวางจอบแล้วหันมามอง เขาเห็นขวัญกำลังรินน้ำจากกระบอกไม้ไผ่ให้ใส่ลงไปในจอกด้วยความตั้งใจ ชายหนุ่มพาร่างชุ่มไปด้วยเหงื่อ เดินเข้ามาหา มือใหญ่ที่หยาบกร้าน ยื่นไปรับจอกขึ้นมาดื่ม น้ำฝนเย็นๆผ่านลำคอลงไปอย่างช้าๆ ท่ามกลางสายตาพึงพอใจ จากหญิงคนรักที่มองอย่างสุขใจ เอาอีกจอกไหมจ้าพี่ พอแล้วจ้ะ ขอบใจมากนะขวัญ อุตส่าห์เอาน้ำมาให้พี่กิน ไม่เพียงแค่น้ำหรอกนะ ฉันทำขนมกล้วยบดชีมาฝากด้วย กินเลยนะจ๊ะพี่ หญิงสาวกระวีกระวาด ดึงชามสังกะสีออกมาจากตะกร้าไม้ไผ่ ที่ทำถึงกับใจสะท้าน ตื้นตันใจต่อความรักที่เธอมีให้ เขาได้แต่คร่ำครวญเสียงสั่น น้ำตาคลอหน่วย จวนเจียนจะหยดลงมา โธ่ขวัญ ทำไมถึงดีกับพี่ขนาดนี้ เราเป็นคนรักกันนี่จ๊ะ พี่อย่าทำเสียงอย่างนี้สิ ฉันใจไม่ดีเลยนะ พี่ตื้นตันใจนี่จ๊ะ แล้วขวัญไม่รังเกียจพี่หรือจ๊ะ ทำไมฉันต้องรังเกียจพี่ด้วยล่ะ ฉันรักพี่นะ แต่พี่มันจน น่าขมเกลียดพี่จะตายไป ไม่อยากให้พี่สุงสิงกับขวัญ ชายหนุ่มบอกความจริงเกี่ยวกับอุปสรรคของความรัก ว่าบิดาของหญิงสาว สั่งห้ามไม่ให้เขาติดต่อกับขวัญอีก เพราะรังเกียจต่อความจน ซึ่งเขายินดีทำตาม แม้ว่าจะเจ็บปวดและรวดร้าวแค่ไหน เพื่อให้คนที่รักได้รับสิ่งที่ดี เขาจึงหนีหน้า แต่ขวัญกลับเป็นฝ่ายมาหา ไม่ยอมห่างเขา แม้รู้ว่าขัดใจกับพ่อก็ตาม แต่เธอไม่สนใจ ไม่มีใครห้ามฉันได้หรอกพี่ทำ ความรักที่ฉันมอบให้พี่มันมากมายนัก ถ้าพ่อกีดกันฉันอีก ฉันจะหนีมาอยู่กับพี่เสียเลย อย่านะขวัญ ถ้าทำอย่างนั้นน้าขมฆ่าพี่ตายแน่ ทำไมพี่พูดอย่างนั้นล่ะ ไม่รักฉันแล้วหรือจ๊ะ พ่อรักไง พี่ไม่อยากให้ขวัญมาลำบาก กัดก้อนเกลือกิน รอให้พี่สร้างฐานะให้ดีกว่านี้สิก่อน พี่สัญญาว่าจะไปสู่ขอขวัญ แต่งงานกันให้สมเกียรติ ชายหนุ่มให้ความหวังแก่คนรักว่าจะไปสู่ขอ ถ้ามีเงินตามที่พ่อของฝ่ายหญิงเรียกร้อง ด้วยความพึงพอใจ ต่างจากทิศธรรมรู้ว่าไม่อาจเป็นไปได้ ลำพังแค่หาเลี้ยงตัวคนเดียว ให้อิ่มท้องก็ยังยาก แม้ว่าอับจนเงินทอง แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำเป็นประจำก็คือ ทำบุญใส่บาตรพร้อมกับตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศล ส่งผลให้เขาได้รับความสบายทั้งชาตินี้และชาติหน้า อย่าได้แร้นแค้นอย่างนี้อีกเลย เขาเข็ดแล้วกับความยากจน ฉันจะรอพี่จ้ะ แล้วนี่กินนะ ฉันป้อนให้เอง หญิงสาวตักขนม ทำท่าจะป้อนใส่ปาก แต่ชายหนุ่มรีบรับมาถือเอาไว้เสียเอง ขวัญเบียดร่างเข้าหา แล้วช้อนตาขึ้นมองด้วยดวงตาหวานฉ่ำ เธอแสดงความรักออกมาอย่างชัดเจน ทิศธรรมยิ้มอายอาย เขามีความเป็นสุภาพบุรุษ ให้เกียรติผู้หญิง ไม่กล้าทำอะไรได้มากกว่ามองนิ่งๆ แม้แต่จับมือยังไม่เคยเลยสักครั้ง มีแต่ขวัญที่พยายามเข้าใกล้ อร่อยมากจ้ะ อร่อยก็กินเยอะๆสิจ้ะ ฉันตักมาให้พี่ตั้งเยอะแน่ ขอบใจมากนะ แค่นี้พี่ก็ชื่นใจแล้วล่ะ ดีใจจังเลยจ้ะ พี่ทำจ๋า กินอีกนิดนะ ฉันรักพี่มาก รักที่สุด หญิงสาวทำท่าจะเอนร่างเข้าหา แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งเฮือก เมื่อรู้สึกเจ็บปราบที่หนังศีรษะ ซึ่งใครบางคนขยุ่มเอาไว้เต็มแรง เธอหวีดร้องออกมาสุดเสียง โอ๊ย เจ็บ เจ็บ พี่ธรรมช่วยฉันด้วย ขวัญ ขวัญเป็นอะไร ทิศธรรมสะดุ้งเฮือก วางชามขนมลงกับพื้นโดยเร็ว เมื่อหันมามองคนรักที่กำลังดิ้น เท้าทั้งสองข้างฟาดลงกับพื้นไปมา แสดงออกถึงความเจ็บปวด กระทั่งเห็นว่าเส้นผมถูกขยุ่ม แล้วดึงจากชายวัยกลางคน ใบหน้าเข้ม เต็มไปด้วยหนวด ทิศธรรมจึงไม่กล้าเข้าใกล้ อย่าแซ ไอ้สวะ ข้าบอกเองแล้วใช่ไหมว่า อย่ายุ่งกับลูกสาวของข้า นะขม ฉันขอเถอะจ้ะ อย่าทำขวัญเลยนะ ไอ้เวรตะไล กระจอกอย่างเอง ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดอย่างนี้กับข้า ไป นางลูกไม่รักดี พร่านมาหามันนัก อยากนักใช่ไหม กับผัวจนๆอย่างนี้น่ะ โอ๊ยพ่อปล่อยฉันนะฉันเจ็บขวัญยังคงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเมื่อถูกบิดาดึงผมจนหน้าหงายเลิศเธอเจ็บจนน้ำตาร่วงมือทั้งสองข้างพยายามที่จะแกะมือใหญ่ออกไปจากศีรษะคมเห็นดังนั้นก็รีบปล่อยร่างบางทรุดฮวบลงไปนอนแล้วกลิ้งกับพื้นที่เต็มไปด้วยฝุ่นใบหน้าเล็กซีดเปรอะเปื้อนด้วยคราบดินสกปรกทิศธรรมมองด้วยความสงสารแต่เขาไม่กล้าเข้ามาช่วยด้วยเกรงมีดด้ามยาวที่อยู่ในมือซ้ายของบิดาคนรักเขารู้ว่าคนอย่างขมเอาจริงเพราะเป็นนักเลงโตในย่านนี้กลับบ้านเดี๋ยวนี้นะพ่อมีเรื่องที่จะพูดกับเองยาวเลยล่ะนะขมฉันขอร้องล่ะอย่าทำอะไรขวัญเลยนะ ชายหนุ่มผวาเข้ามาเกาะขาด้วยความเป็นห่วงคนรักว่าจะถูกบิดาทำร้ายคมปลายตามามอง พลางถมน้ำลายเต็มแรงเฉียดหน้าคมคลามไปอย่างเฉียดฉิวเท่านั้นถุยไอ้กระจอกอย่ามาห้ามมันเรื่องระหว่างข้ากับลูกไม่เกี่ยวกับเองต่อจากนี้ไปข้าสั่งห้ามเองเด็ดขาดเองนางขวัญอย่ามาพบกันอีกไม่อย่างนั้นมีเรื่องแน่พ่อพ่อใจร้ายไม่รักลูกเลยนางขวัญเองนี่หลงผู้ชายจนหน้ามืดตามัวลืมคำสั่งของพ่อเลยหรือไงวะพ่อรักเองนะไม่อยากให้เองอดตายถึงได้มาขัดขวางไงเล่า พ่ออย่าพูดเลยเมื่อก่อนพ่อไม่เคยรวยอะไรหรอกถ้าไม่ร่วมมือกับพวกนักเลงนั่นก่อนที่บุตรสาวจะพูดถึงความหลังอันเลวร้ายของบิดาที่ร่วมมือกับพวกโจรต่างถิ่นจี้ปล้นชาวบ้านมือใหญ่จึงซัดผัวลงกับซี่แก้มเต็มแรงเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นทิศธรรมผวาแต่ไม่กล้าเข้าใกล้ได้แต่มองคนรักด้วยความสงสารโอ๊ยพ่อตบฉันทำไม เออเอ็งอย่ากำแหงกับพ่อเด็ดขาดเมื่อก่อนเอ็งไม่เคยเป็นอย่างนี้พอเจอไอ้สวะนี่เท่านั้นกล้าหือเลยเหรอเดี๋ยวจะเจ็บมากกว่านี้กลับบ้านไปเลยหญิงสาวถูกดึงกระชากแล้วลากถูจากไปโดยเร็วเสียงร้องของเธอเสียดแทงเข้าไปในใจทิศธรรมได้แต่ร้องไห้ด้วยความสงสารคนรักสองมือจึงขยี้เส้นผมบนศีรษะจนยุ่งเหยิงเขาเจ็บใจต่อความยากจนทำให้ขมรังเกียจไม่ยอมให้ลูกสาวคบหาโธ่เว้ยทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยถ้าเรามีเงินน้าขมคงไม่กีดกันขวัญพี่สงสารเธอจริงๆอดทนเอาไว้นะคนดีพี่จะทำงานหาเงินไปแต่งเธอให้ได้ชายหนุ่มตะโกนเสียงดังเป็นการระบายความอัดอั้นตันใจให้ออกมาแล้วลุกขึ้นคว้าด้ามจอบเอาไว้จนแน่นเขาลงมือขุดดินอย่างเป็นบ้าเป็นหลังโดยไม่ออมกำลังแม้แต่น้อย ชาวบ้านคนหนึ่งผ่านมารู้เห็นเรื่องราวทั้งหมด เขาได้แต่ส่ายหน้าด้วยความเวทนาร่างบางถูกโยนลงไปกองอยู่กับพื้นเต็มแรงเสียงร้องไห้ยังคงดังเป็นละลอกคมนั่งมองด้วยสายตาเย็นชาวูบหนึ่งนึกถึงคำพูดของเมียผู้จากไปให้เป็นผู้ดูแลลูกด้วยความรักซึ่งเขาก็รับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะแต่แล้วเขากลับเป็นฝ่ายทุบตีด้วยความไม่พอใจเมื่อรู้ว่าลูกสาวไปคบหาคนจนอย่างทิศธรรมหนุ่มกำพร้าไร้พ่อแม่และเงินทองใครจะทนเห็นลูกลำบากแม้ว่าเขามีเงินมากมายแต่ไม่ยอมให้คนอื่น มาชุบมือเปิบเอาไปง่ายๆรู้แต่เพียงว่าเงินจะต้องต่อด้วยเงินเท่านั้น เองจะพิราบรำพันอะไรนักหนาวะลุกขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วใส่ชุดใหม่ๆให้สวยด้วยนะฉันจะต้องใส่ชุดใหม่ทำไมล่ะเดี๋ยวก็เข้านอนแล้วหญิงสาวเถียงด้วยดวงตากระด้างคมรู้ดีว่าลูกสาวดื้อเอาแต่ใจไม่กลัวใครอยากได้อะไรก็จะต้องเอาให้ได้แต่คนภายนอกไม่รู้นอกจากเขาที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กๆเองไม่ต้องทำเสียงดังอย่างนี้กับพ่อนะ ก็พ่อตบฉันมันเจ็บนะ ก็เองมันดื้อนี่ว่าไปหาไอ้ทิศธรรมเองก็รู้ว่าพ่อเกลียดมันมากเกลียดที่เขาจนใช่ไหมล่ะถ้ารวยเหมือนไอ้เจิดลูกเศรษฐีจ้อยพ่อคงไม่กีดกันเขาหรอกนะหญิงสาวต่อปากต่อคำกับบิดาโดยไม่มีท่าทางหวาดกลัวแม้แต่น้อยขมจึงถอนใจดังเฮือกนึกถึงเจิดผู้ชายรูปร่างผอมซึ่งเป็นคู่หมายที่เขาจะให้บุตรสาวแต่งงานด้วยเย็นนี้เศรษฐีจ้อยจะพาบุตรชายมาสู่ขอขวัญให้แต่งงานกันซึ่งเขาก็รับปากว่ายินดีที่จะยกให้ติดอยู่ที่ขวัญเพียงคนเดียวคงจะต้องอาละวาดจนสองพ่อลูกเข้าหน้ากับเขาไม่ติดเขาจะไม่ยอมให้ลูกทำอย่างนั้นเด็ดขาดรู้ว่าจะต้องมีหนทางที่จะกำราบให้บุตรสาวสงบแล้วยอมแต่งงานแต่โดยดี เองไม่ต้องพูดมากหรอกนะไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้วนะดูได้เสียที่ไหนล่ะมอมยังกับลูกหมาคนดีๆมีให้คบกลับไม่ชอบดันไปรักคนจนกรอบอย่างนั้นน่ะ บุตรสาวหันมาทำท่าจะต่อปากต่อคำแต่ก็ต้องนิ่งเพราะรู้ว่าถ้าพูดออกไปคงเกิดเรื่องโต้เถียงกันยาวเธอจึงเดินเงียบๆเข้าไปในห้องเมื่อเห็นสภาพตัวเองในกระจกเงาหญิงสาวใจหายเนื้อตัวเต็มไปด้วยคราบสกปรกน่าเกลียดจึงรีบลงไปอาบน้ำซึ่งอยู่ที่ตุ่มหลังบ้านโดยเร็วเสียงหัวเราะชอบใจดังขึ้นขวัญกำลังหวีผมต้องหยุดชะงักมือเธออยากรู้เหลือเกินว่าบิดาคุยกับใครคงถูกอกถูกใจจนถึงขั้นระเบิดเสียงออกมาและดังลั่นบ้านขนาดนั้น เมื่อรู้ว่ามีผู้มาเยือนขวัญจึงไม่ยอมออกไปเธอทอดร่างบางนอนลงบนเตียงไม้มะค่าโมงที่ขัดเงาอย่างสวยงาม ครู่หนึ่งเสียงเคาะประตูดังขึ้นตามด้วยเสียงเรียกชื่อขวัญลุกขึ้นนั่งอย่างขัดใจ พลางขานรับกลับไปขวัญขวัญมีอะไรหรือพ่อฉันจะนอนแล้วนะ ไม่ได้เอ็งต้องออกมาเดี๋ยวนี้มีคนอยากเจอเร็วเข้าอย่าให้พ่อต้องโมโหนะ เพียงเท่านี้ขวัญก็รู้แล้วว่าขมบังคับเธอและห้ามบิดพลิ้วเด็ดขาดหญิงสาวลุกขึ้นด้วยใบหน้าบึ้งงอเมื่อเปิดประตูออกไป แล้วเดินตามร่างใหญ่ที่ล่วงหน้าไปก่อน จนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่ห้องโถงซึ่งเปิดหน้าต่างรับลมเอาไว้รอบด้านสายตาของเธอปะทะกับร่างชายต่างวัยสองคนเธอชักสีหน้าไม่พอใจแต่จำใจยกมือไหว้ชายผู้สูงอายุเรือนร่างพอกไปด้วยไขมัน แก้มทั้งสองข้างอุ่มปลั่ง เมื่อมองมาที่คอก็เห็นว่าใส่ทองซึ่งเป็นทองคำเส้นใหญ่อวดถึงความร่ำรวยให้เห็นอีกคนเป็นชายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกับเธอใบหน้าเสี้ยมตอบมีเรียวหนวดขึ้นมาเหนือศีรษะ เรือนร่างผอมส่วนเอวนั้นยาวผิดส่วนเขาสวมเสื้อคอป่านสีพื้นลายดอกกับกางเกงผ้าฝ้ายสีดำซึ่งตัดเย็บอย่างดีสมฐานะของลูกชายเศรษฐีจ้อยสวัสดีหนูขวัญนี่มานั่งข้างๆพี่เจิดเถอะนะเศรษฐีจ้อยตบมือลงกับกระดานให้หญิงสาวนั่งใกล้ๆกับเจิดที่มองด้วยสายตาเชื่อมหวานขวัญรู้สึกสะอิดสะเอียนไม่น้อย ฉันนั่งตรงนี้ก็ได้จ้ะ เด็กมันเขินน่ะท่านเศรษฐีอีกหน่อยก็หายไปเองนั่นแหละ คงเหมือนฉันกับแม่เจ้าเจิดนี่แหละขมเอ้ยที่ฉันกับลูกชายมาที่นี่ก็เรื่องเดิมๆนั่นแหละแต่ก็อยากให้มันจบเร็วๆรวบรัดเลยนะเด็กสองคนนี่ถึงวัยที่จะมีเหย้ามีเรือนในหมู่บ้านนี้ไม่มีใครเหมาะเท่ากับลูกชายของฉันกับหนูขวัญแล้วนะสิ้นคำของเศรษฐีจ้อยที่เอ่ยปากสู่ขอขวัญตื่นตะลึงแล้วมองหน้าบิดาด้วยสายตาไม่พอใจเธอทำท่าจะอ้าปากค้าน แต่แล้วก็ต้องนิ่งเมื่อเห็นสายตาบิดาจับจ้องเชิงบังคับอีกมือหนึ่งของเขาถือหวายเส้นใหญ่เอาไว้ขวัญรู้ว่าไม่อาจที่จะเลี่ยงการแต่งงานได้เลยเธอได้แต่นั่งน้ำตาคลอในอกร้าวระบม จนสุดจะทนไหว